สนับสนุนโดยไทยวอเตอร์เอนจิเนียริ่งครบทุกสิ่งเรื่องงานน้ำ โทร 02-348-3333-5 ที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีนายจิรายุห่วงทรัพย์แถลงผลการประชุมคณะรัฐมนตรีว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเห็นชอบแต่งตั้งข้าราชการการเมืองตามที่สำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีเสนอในตำแหน่งที่ปรึกษานายกรัฐมนตรี 5 ราย คือนายชัยเกษมนิติสิรินายสงครามกิจเลิศไพโรจน์นายเทวัญลิปตพัลลภนายยุทธพงศ์จรัสเสถียรและนายจักรพงษ์แสงมณี นอกจากนี้ครม.ได้เห็นชอบแต่งตั้งข้าราชการการเมืองรองนายกรัฐมนตรี นายทิติวัฒน์อดิศรพันกุลเป็นรองเลขานายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองของนายภูมิธรรมเวชยชัยนายศึกสิทธิ์ศรีจอมขวัญรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองของนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ นายสรัญญสันวีรกุลสุนทรเป็นที่ปรึกษารองนายกรัฐมนตรีของนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ นายชื่นชอบคงอุดมรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองของนายพิรพันธ์สาลีรัฐวิภาค นายพงศรันอัศวชัยโสพลเป็นรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองของนายพิชัยชุนหวชิระนายวัฒนาเตียงกูลเป็นที่ปรึกษาของนายชูศักดิ์สิรินินรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนายธเนศกิติธเนศวรเป็นเลขานุการของนายชูศักดิ์สิรินินรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี นายฉัตรินจันหอมเป็นรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองของนายประเสริฐจันทรรวงทองนายสุรพงษ์อึ้งอัมพรวิไลเป็นที่ปรึกษาของนายประเสริฐจันทรรวงทอง นายกฤษเอื้อวงที่ปรึกษาของนางสาวจิรพรสินธุไพรรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี นายจิรายุห่วงทรัพย์ที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีเป็นโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ทั้งนี้ตำแหน่งรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรียังอยู่ในระหว่างการตรวจสอบคุณสมบัติ ขณะที่ครม.ได้เห็นชอบแต่งตั้งข้าราชการการเมือง ตำแหน่งประจำสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีของนายพีรพันธ์สารีรัฐวิภาครองนายกรัฐมนตรี คือนายสยามบางกุลธรรมนายโรจน์พิสารอินทรักษ์ นอกจากนี้ครม.ได้เห็นชอบแต่งตั้งกรรมการผู้ช่วยรัฐมนตรีจำนวน7รายนายชยุทธภูมิกาญจนะนายรัชชาลีจันทร์นายสุภชัยใจสมุทรนายวรวงศ์รามางกูลนายพงศกรอันนพพรนายบุญจงวงไตรรัตน์และนายศิรภพดวงสอศรี
เรื่องต่อมาครับเป็นเรื่องที่พี่น้องประชาชนสอบถามกันเข้ามาเยอะนะครับว่าเมื่อไหร่จะมีการแต่งตั้งโฆษกรัฐบาล วันนี้นะครับที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเห็นชอบแต่งตั้งผมนายจิรายุห่วงทรัพย์ดำรงตำแหน่งโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้นะครับ นอกจากนั้นครับยังมีการแต่งตั้งที่ปรึกษา สำคัญที่สื่อมวลชนสอบถามมาโดยตลอดนะครับมีทั้งหมด5ท่านด้วยกันก็คือ 1. นายชัยเกษมนิติสิริ 2. นายสงครามกิจเลิศไพโรจน์ 3. นายเทวัญลิปตพัลลภ 4. นายยุทธพงศ์จรัสเสถียร 5. นายจักรพงษ์แสงมณีทั้ง 5 ท่านนี้ดำรงตำแหน่งที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีครับ นอกจากนี้ครับก็จะเป็นตำแหน่งข้าราชการการเมืองนะครับอาทิเช่นรองเลขาธิการฝ่ายการเมืองที่ปรึกษาของรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับ